พี่เส้ามาพี่เส้ามาพี่เส้ามา ใครโผล่มา
เฮ้ยหยองหยอง
ใครโผล่มา
ขาหยอง
ใครโผล่มา ว้า
Theycallmemeaow.
สวัสดีครับผมตากล้องนะครับผมและวันนี้นะครับผมกลับมาพบการทดลองของบ้าน Theycallmemeaow กันอีกแล้วนะครับผมได้อุปกรณ์การทดลองนะครับนี่นะครับผม Pando Smart Camera นะครับตื้อๆๆนี่จาก Pando Selection นั่นเองหลายๆคนนะครับผมคงจะรู้จักดีกับ Pando Selection นะครับเขาเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเทคแล้วก็ทันสมัยอีกมากมายเลยนะครับแล้ววันนี้นะผมจะเอาเจ้ากล้องตัวนี้ของ Pando เนี่ยมาเล่นกับน้องแมวดูเพราะว่ากล้องตัวนี้นะสามารถที่จะส่งเสียงพูดคุยกับน้องแมวได้ด้วยใช่ไหมเจ้าหยงใช่ไหมเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแมวตัวไหนนะจะมีปฏิกิริยากับกล้องตัวนี้บ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างกังฟูนี่ของเล่นมาใหม่กังฟู โอ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวหือ
Amazing จริง ๆ เลย สวัสดี ฉันกล้อง Pando Selection นะ
เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยรู้จักเออเรื่องวออีมั้ยที่มันเป็นตัวนางเอกอะในเรื่องของวออีคล้ายๆกันเลยปะดูสิน่ารักเลยนะดูดีปึ๊บอ๋อแล้วก็มีแถมเอ่อสาย ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผมนี่คือแถมมาให้อุปกรณ์ทั้งหมดนี่คืออยู่ในกล่องพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมจริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยเขามีที่ต่อสายแลนด้วยนะแต่ว่าเขาไม่แถมสายแลนมาให้เราต้องไปหาต่อสายแลนเองถ้าเกิดอยากจะใช้เชื่อมต่อในระบบของสายแลนนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเชื่อมต่อในระบบรูปแบบของ Wi-Fi นะผมก็เลยคิดว่าสายแลนก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่าบ้านนี้เน็ตแรงอยู่แล้วเน็ตแรงอยู่แล้ว
สวัสดีพี่เส้าหลิน ฉันชื่อ Pando Selection นะ วันนี้ฉันจะมาสาธิตการใช้กล้องแล้วก็ส่องหน้าพวกแกทั้งหลายเจ้าแมว
สำหรับการติดตั้งและการใช้งานนะครับ ให้เข้าไปดาวน์โหลดแอป Pando Selection ที่ App Store หรือว่า Play Store ก่อน แล้วทำการเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็ทำการรีเซ็ตเครื่อง โดยกดปุ่มหลังกล้องค้างไว้ จนกว่ากล้องจะส่งเสียงดังแบบนี้ จากนั้นเข้าสู่แอป และกดที่ปุ่ม Device และกดบวก จากนั้นให้เชื่อมต่อผ่านเครือข่าย Wi-Fi ตัวเดียวกัน กล้องจะให้เราสแกนหน้าจอที่เป็น คิว อาร์ Code และกล้องเนี่ยจะส่งเสียงอีกครั้ง กล้องจะทำการเชื่อมต่อกับตัวแอปให้ ง่ายๆแค่เนี้ยเราก็สามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยทำงาน ดูแลเฝ้าบ้านเฝ้าแมวแทนเราได้แล้วล่ะครับ
นี่เพื่อนๆผมได้เชื่อมต่อกล้องเรียบร้อยเลยครับผมดูสิวู้กล้องชัดมากเลยดูพี่เส้าดิเห็นไหม พี่เส้าหลิน กระตึงกระตึงนี่แล้วก็สามารถที่จะเลือกตำแหน่งด้วยนะนี่ ลงล่าง ขึ้นบน งั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันดีกว่าว่ามีแมวตัวไหนจะสนใจเจ้ากล้องที่สามารถพูดคุยแล้วก็ส่งเสียงได้บ้างนะครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้นะผมได้ทำการมาแอบที่ห้องทำงานนะดูพี่สลินดิงงงงสินี่อันซ้ายอันขวาดูสิ <laughs> โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองเช็คเสียงนะ สลิน <laughs> สลินมานี่แล้ว ซันไช่เมียว ยงดูยงหาดูยงหายงหา
เจ้าหนู
เฮ้ยพี่เส้ามาพี่เส้ามาพี่เส้ามา
นาง
เฮ้ยพี่เส้ามาว่ะพี่เส้ามาว่ะ
พี่เส้ามาแล้ว
<laughs> สลินจักรู
หยองเจ้าหนู มานี่แล้ว
ดูดิดูดิมองกันใหญ่ มองกันใหญ่มองกันใหญ่
เจ้าหนู นาง
อุ้ยเอ้ยใครโผล่มาเนี่ยใครโผล่มา
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยหยงหยง
ใครโผล่มา
หมาหยง
ใครโผล่มา ว้า เอ้ยแมวยักษ์แมวยักษ์โอเค
<laughs>
โอ้โหดูสิแล้วกังฟูไปไหนอะกังฟูหายไปเลยอะ
หมุนดูหมุนดูหมุนหาหมุนหา
ตอนนี้หมุนหาไม่เจอดูบังกันหมดเลยบังกันหมดดูดิเฮ้ยจะบอกว่ากล้องเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้แบบโอ้โหรอบทิศทางมากเลยนะ
โอ้บ้า ใช
บนหัวบนข้างล่างได้หมดเลยดูดิ
่
คือจะบอกว่าเจ้าตัวกล้องวงจรปิดไร้สาย Pando Smart Camera เนี่ย นอกจากจะมีไมโครโฟนและลำโพงในตัว สามารถฟังและพูดโต้ตอบได้จากทั้งสองทางแล้ว ยังมีข้อได้เปรียบมากมาย เพราะเจ้าเนี่ยสามารถรองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปมาก่อนเนี่ย จะเห็นว่าผมเนี่ยชอบเรื่องของกล้องวงจรปิดเป็นพิเศษ ผมจะมีติดบ้านไว้ตลอดไว้ดูแมว แล้วเจ้าตัวเนี้ยสามารถกดดูและควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแบบนี้นะกล้องค่อนข้างละเอียดชัดเจนเลยทีเดียวครับ แถมยังสามารถเลื่อนดูแนวนอนได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศา ก็คือเกือบรอบด้านเลยนั่นเอง ส่วนแนวตั้ง หนึ่งร้อยสิบ องศาครับ เท่ากับว่าผมสามารถดูได้ทั่วบ้านเลย ทำให้ผมสามารถมองหาแมวได้ตลอด ไม่ต้องกังวลว่าแมวไปไหน หลุดลอดสายตาออกไปข้างนอกหรือเปล่า และนอกจากนี้นะครับ ตัวกล้องเองยังมีฟังก์ชันแพนกล้องตามสิ่งที่เคลื่อนไหวในระยะของกล้อง และบันทึกวิดีโอให้ทันทีอีกด้วย ส่วนตอนกลางคืนก็ไม่ต้องห่วงครับ เจ้าตัวนี้มี Night Vision ไอ อาร์ ในระยะ สิบ เมตรด้วย นี่คือภาพที่เราจะได้เห็นในตอนกลางคืนครับ วิดีโอทั้งหมดเนี้ยเราสามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ทันทีผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ตัวกล้องรองรับการบันทึกภาพนิ่ง และบันทึกวิดีโอที่ตัวกล้องผ่าน ไมโคร เอส ดี และสมาร์ทโฟนด้วย และสุดท้ายเจ้าตัวเนี้ยมีฟังก์ชันการบันทึกทับให้ด้วย
ไปงั้นเดี๋ยวเราเฉลยข้างล่างกันดีกว่าปะ โอ้เพื่อนๆจะบอกว่ากล้องอันนี้นะมันชัดมากๆแล้วก็โอ้เราเห็นทั่วบ้านหมดเลยนะว่าแมวเราอยู่ตรงไหนบ้างเจ๋งจริงๆนะและที่สำคัญเราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอเก็บไว้ในมือถือได้ด้วยว่าแมวเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะและที่สำคัญนะก็คือสามารถพูดคุยส่งเสียงได้ถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกใช่ไหมเราคิดถึงแมวเราก็เรียกพี่เส้ากังฟูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเดินหาแบบเมื่อกี้เดินมาแบบว่าบังกล้องมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ตลกมากๆเลยนะสรุปการทดลองนะครับผมสำหรับคนที่ที่บอกว่าผมเรียกส่งเสียงแล้วก็มาหาที่กล้องนะก็คือพี่เส้าตัวแรกใช่ป่ะสักพักหนึ่งเจ้าหยงกระโดดลงมาจากบันไดมาอยู่บนนี้สักพักหนึ่งน้องซันไช่ก็ตามมานะครับแต่ว่าตัวที่ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวก็คือตัวนู้นครับตัวนู้นครับ กังฟูนั่นเองนะครับผมโอ้โหนอนสบายใจถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมกับการทดลองในครั้งนี้เย้แมวบ้านนี้มีปฏิกิริยาตอบโต้กับกล้อง Pando จริงๆนะครับผม
เยี่ยมจริงๆเลย
เพื่อนๆครับนอกจากกล้องของ Pando แล้วนะผมยังมีอีกตัวนี้มาแนะนำอีกด้วยนะนั่นคือน้ำพุของ Pando ที่มีระบบ ยู วี Sterilizer นะครับผมนี่มันคือน้ำพุอัจฉริยะที่บอกว่ามันอัจฉริยะนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะแจ้งเตือนผ่านแอปมือถือเวลาน้ำใกล้หมดหรือว่าเปลี่ยนแผ่นกรองหรือว่าระดับความบริสุทธิ์ของน้ำนั่นเอง เอออ้าโอเค นี่โอ้โห กังฟูเนี่ยถือว่าเป็นตัวกินน้ำประจำบ้าน <laughs> ดื่มน้ำอย่างอร่อยดูสิ นี่เพื่อนๆผมยังมีของอีกอย่างหนึ่งนะดูสิของ Pando เหมือนกันเลยนะนั่นก็คือเครื่องให้อาหารอัตโนมัติรุ่น Pando Pet นะครับผม Automatic Smart Video and Audio Pet Feeder นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ใหญ่อะเนี่ยดูดิเพื่อนๆครับเครื่องให้อาหารอัตโนมัติของแมวเนี่ยมันมีกล้องด้วยนะดูสิกล้องเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมตั้งเวลาได้ผ่านแอปมือถือมีไมค์กับลำโพงให้พูดคุยตอบโต้กับน้องหมาน้องแมวได้เหมือนกันนะครับนี่สามารถกำหนดเวลาให้อาหารได้ด้วยนี่ควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนทั้งหมดได้เลยนะอือหือ แมวแล้วก็ใส่แมวเข้าไปเฮ้ยจะบ้าหรือไงใส่อาหารเข้าไปนะครับผมโอ้โห อาหารที่ใส่เข้าไปก็ประมาณ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับผมก็เหมาะกับน้องแมวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดลองกันอีกสักนิดดีกว่า อ่าสรุปนะครับผมจบการทดลองของวันนี้แล้วนะผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีมากๆเลยนะและยิ่งสำคัญนะที่บอกว่ามาเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะผมก็คือแมวที่ผมรักนั่นเองนะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นโอ้ขอบคุณมากเลยนะสำหรับ Pando นะครับผมมันตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจของเหล่านี้นะสามารถที่จะซื้อได้ที่ Pando Selection นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับเพราะว่าที่ Pando Selection นะครับผมมีของมากมายครบจบในที่เดียวเลยนี่แล้วผมก็ฝากขอฝากแปะลิงก์แล้วก็โค้ดส่วนลดไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะครับสามารถดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้การทดลองชอบไหมครับผมสนุกไหมครับผมอ่าแล้วครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อยากให้เพื่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง TheycallmeMeaow ด้วยนะครับและครั้งหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คือบางทีมาทำเป็นมาว่าผมนั้นผง คือบางทีมาทำเป็นมาว่าผมนั้นผงเอาเต็งเต็งที่บางของคนนายมีกระจก ติดเนียงของผมมันคนไม่ไม่เลยปากแบบแงบแงบแคบเนบแคบแนบอยากจะแนบก็จะแลบแบบไม่แอบเลยข้างในใจแบบนี้ของผมนะไม่มีเฟกเลยพูดจริงๆนะคนกันเองแบบไม่ต้องแมกเลย